มาเด้ออาหารเที่ยงกับพี่น้อง นี่นี่นี่อาหารเที่ยงก็จะมีผัดเส้นหมี่ ผักสดเนาะ ก็จะมีผักนะคะ วันนี้ไม่มีเนื้อเนาะ ก็จะเป็นอาหารง่ายๆเนาะของโรงเรียนเรา วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาเนาะก็ ผัดเส้นหมี่เนาะผัดเส้นหมี่ก็เป็นอาหารเจให้เขาก็เลยกินเอง แต่ก็ยังไม่เจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ไม่ได้เอากับข้าวมา ก็มาเด้อมาเด้อมา มากินอาหารเที่ยงนะอาหาร วันนี้มีแต่ผักค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาอาหารตัวเองมา ถ้าเป็นของโรงเรียนก็ยี่สิบโคนเนาะ ร้อยบาท วันนี้พรุ่งนี้จะหยุดวันก็เลยขี้เกียจเอากับข้าวมาขี้เกียจทำด้วยแหละ ก็เลย ตักกับข้าวที่นี่กิน ผัดเส้นหมี่ สไตล์เราเอง เส้นนี้เส้นหมี่จะผัดใส่ เคอรี่ เส้นหมี่ผัดเคอรี่ค่ะ ก็อร่อยดีนะ อันนี้ก็ซัมบ้าเป็นพริกบดเค็มมาก เค็ม ต้องระวังเค็มมากๆเลย ก็ กินรอดตายไปหนึ่งมื้อค่ะ มาเด้อเนี่ย ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเป็นอาหารปลาข้างนอกเนาะ อืม อร่อย พริกบดอันนี้เค็มมากต้องระวัง อาหารจานด่วนง่ายๆ ไม่มีเนื้อเป็นผักล้วนๆค่ะวันนี้ อืมเค็ม พริกบดนี่เค็มมาก อืม มาเด้อมาเด้อ เส้นหมี่ผัดเคอรี่ผัดผัก สไตล์ยุโรปไม่ใช่สไตล์ไทยนะคะ สไตล์ทางเรานี่ค่ะ ผัดเองค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรของเขา เราช่วยเขาผัดเนาะ ผัดเส้นหมี่เคอรี่อร่อย เรามีน้ำปลาอยู่ในบ้านเราก็ใส่น้ำปลาด้วยเกลือด้วย ที่นี่เขาจะใช้เกลือเป็นเป็นหลัก แต่พอดีเรา สั่งมาทำอาหารไทยก็เลยเหลือ ใส่น้ำปลาก็อร่อย เป็นอาหารง่ายๆ ตามหลักเราต้องจ่ายยี่สิบโครนเนาะ หนึ่งร้อยบาท แต่เราไม่จ่ายหรอก เราขี้เหนียว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ